ปณิธานของบริษัทPRUKSAเรียลเอสเตทคือเราอยากให้ทุกคนมีบ้าน เราต้องการส่งมอบที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดให้กับคนไทย ไม่เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลแต่ยังหมายรวมถึงในต่างจังหวัด ดังนั้นเราจึงมุ่งสร้างมาตรฐาน และยกระดับที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหัวเมืองใหญ่ ที่มีทั้งแหล่งอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว เราได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของโซนหินกองสระบุรี บ้านพฤกษาหินกองสระบุรี เป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่เรายกมาตรฐาน โครงการแนวราบมาทั้งหมด ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด และทาวน์โฮม ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับในกรุงเทพ ด้วยสไตล์ที่ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ในสไตล์สแกนดิเนเวีย ด้วยคอนเซปต์โครงการให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อน ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำงานและพักอาศัยในเมืองสระบุรี ด้วยทำเลศักยภาพของโครงการที่อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเหมราช และนิคมอุตสาหกรรมหนองแค ใช้เวลาเดินทางเพียง 20 นาที จากโครงการเข้าสู่เมืองสระบุรี และใช้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพเพียงไม่ถึง 1 ชั่วโมงทำให้ผู้อยู่อาศัยได้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวได้มากขึ้น หลีกหนีความวุ่นวายใกล้ชิดธรรมชาติ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันในโครงการ และตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยของคนทำงานในเมืองสระบุรีได้อย่างดีที่สุด
บ้านพฤกษาหินกองสระบุรี เป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพ ซึ่งห่างจากถนนพหลโยธินเพียงแค่ 4 กิโลเมตร ตรงแยกหินกอง โดยบนพื้นที่ 40 ไร่เศษของโครงการ เราได้ออกแบบบ้านไว้ทั้งหมด 443 ยูนิต เพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์และความต้องการของทุกครอบครัว เราจึงได้เตรียมแบบบ้านไว้ทั้งหมด 3 แบบ เริ่มต้นจาก Posh ซึ่งก็คือบ้านเดี่ยวขนาด 50-100 ตารางวา ออสโล เป็นบ้านแฝดขนาด 35 ตารางวา สแกนเดีย เป็นทาวน์โฮมขนาด 17.4 ตารางวา นอกจากนี้เรายังมีอาคารพาณิชย์จำนวนจำกัดอีก 5 ยูนิต ในบริเวณโซนด้านหน้าสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะใช้เป็นสำนักงาน หรือว่าเปิดร้านค้าเพื่อรองรับคนที่อยู่อาศัยในโครงการของเรา สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้เรียกกันได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียว เริ่มต้นจากสวนขนาดใหญ่กว่า1ไร่ รายล้อมไปด้วยต้นไม้และสนามหญ้า รอบๆสวนเรามี jogging track ไว้ให้เดินหรือวิ่งออกกำลังกาย มีลานกิจกรรม และสำหรับคุณน้องๆหนูๆเรามีเครื่องเล่น playground ไว้ได้ให้เล่นกันอย่างชิลๆและสนุกสนานเลยครับ มากไปกว่านั้น เรายังมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ 2 ชั้น พร้อมห้องออกกำลังกาย ซึ่งมีอุปกรณ์ฟิตเนสระดับมาตรฐาน และพื้นที่ Co-working Space สำหรับใช้พักผ่อนหรือทำงานเงียบๆ ทั้งในส่วน indoor และ outdoor ซึ่งในส่วน outdoor นั้นสามารถมองเห็นวิวสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ต้นไม้ หรือสวนและลานกิจกรรมของพื้นที่ส่วนกลางของเรา พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก เรามีสระว่ายน้ำและเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ที่ดีต่อสุขภาพและไม่ทำร้ายผิว เราออกแบบแบ่งกั้นโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ความอุ่นใจ และความสุขใจทุกๆ ครั้งที่มาใช้สระว่ายน้ำแห่งนี้ เราออกแบบบ้านทุกหลัง โดยการใส่ใจในทุกรายละเอียด แม้นเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยหรือความปลอดภัย เรานำ Fresh Air System หรือนวัตกรรมบ้านหายใจได้ มาใช้กับทาวน์โฮมเพื่อลดความร้อนในตัวบ้านทำให้บ้านเย็นลง 1-2 องศา และก็ยังประหยัดไฟในการเปิดใช้เครื่องปรับอากาศอีกด้วย นอกจากนี้เรายังติดตั้งสกายไลท์ตรงบริเวณโถงบันได เพื่อให้เกิดความโปร่งแสง และนำแสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามาใช้ในตัวบ้าน ทำให้ไม่ต้องเปิดไฟในเวลากลางวัน และยังได้ลดความอับชื้นในตัวบ้านลงอีกด้วยครับ บริเวณรั้วหลังบ้าน และลานซักล้างหลังบ้าน เราใช้เสาเข็ม ขนาดและความยาวเท่ากับตัวบ้านทำให้หมดความกังวลเกี่ยวกับการทรุดตัว เรามีระบบรักษาความปลอดภัย 3 ระดับ เริ่มต้นจากพนักงานรักษาความปลอดภัย ตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิด และมีระบบคัดกรองในการตรวจเช็คผู้ที่มาติดต่อ สำหรับลูกบ้านที่อาศัยในโครงการ เรามี Key Access Card และ Fast Lane เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าออกโครงการทำให้ท่านมั่นใจได้ยิ่งขึ้นว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเรา จะสร้างความอุ่นใจและความมั่นใจตลอดเวลาในการอยู่อาศัยในโครงการนี้ เราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพฤกษา
ผมต้องขอขอบคุณลูกบ้านพฤกษาที่ให้ความไว้วางใจและสนับสนุน เลือกพฤกษาให้เป็นที่อยู่อาศัย ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข ผมขอสัญญาว่าจะไม่หยุดยั้งพัฒนาโครงการศักยภาพ ก้าวเข้าสู่ขีดขั้นใหม่ๆ เพื่อให้บ้านพฤกษาเป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนครับ สวัสดีครับ